โอเคนะฮะสวัสดีนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็ เหมือนเดิมนะคอมเพิ่งกลับมาก็ จัดเลยคันแรกนะฮะแล้วก็ประกาศตามคลิปนี้เลยก็ได้ที่น้องๆใครที่เข้ามาจองคิวไว้นะครับ ก็เข้ามา remap ได้เลยนะครับ วันนี้ก็พร้อม remap ให้แล้วนะฮะ CBR นะครับ150 CBR 300นะครับ CBR 300 แล้วก็พวก650 อะไรก็เข้ามาจูนได้นะครับก็อันนี้ก็ คันนี้เดี๋ยวก็เล่าให้ฟังก่อนว่ามาทำอะไรบ้างนะฮะคันแรกนะก็ ก่อนอื่นเข้าไปกดติดตามก่อนก็ได้นะฮะใน YouTube ช่อง YouTube ก็คือช่างจ๊อยส์พระราม2นะครับ แล้วก็ ทางเพจ Facebook นะครับช่างจ๊อยส์พระราม2แล้วก็ Facebook ส่วนตัวนะครับ เข้ามา add friend กันได้นะครับ หรือว่ากดติดตามกันได้ก็คือทางFacebook ช่างจ๊อยส์พระราม2นะครับโสพลบุญอยู่นะครับ
Here we go, making million, getting icy zone, flexing, I've been swerving, make it trendy, we look sexy. Here we go, making million, getting icy zone, flexing, I've been swerving, make it trendy, we look sexy.
ก็เดี๋ยวมาเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ ก็มาเข้าเรื่องเลยก็คันนี้ก็ตั้งแต่เช้านะ มาทำก็เปลี่ยนสปริงวาล์วนะโซ่ราวลิ้นแต่งนะครับโซ่ราวลิ้นซับเสียงนะครับ แล้วก็มา remap เก็บอาการนะครับ ก็คือคันนี้เป็นลูก 54 วาล์วเดิมนะครับ แล้วก็ มีอาการ น้ำมัน 95 นะครับ ตอนเช้าๆมีอาการสะดุดวูบนะครับสะดุดวูบต้องรอจนเครื่องร้อนนะครับ จนกว่าเครื่องร้อนมันถึงจะขับได้ปกตินะครับ ก็มาแก้ตาราง remap ไปนะครับ ก็มา remap ไป จัดไป2กราฟนะครับ ก็คือแก้อาการให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็เปิดรอบเดินหอบนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็อยู่ในเขตจังหวัดกระบี่ก็ทักเข้ามาใน Facebook ได้ครับ หรือว่าทักมาในเพจก็ได้นะครับ จะทำอะไรก็ทักเข้ามาหาก่อนนะครับก็รับทำเครื่องนะฮะจัดเครื่องก็ตามงบตามสภาพนะครับ ตามงบตามสภาพทำได้หมดเลยนะฮะก็ยังไงก็คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากก็เท่านี้แล้วกันนะก็ยังไงก็ เดี๋ยวให้เจ้าของไปลองขี่ให้ดูทีแล้วก็ถ่ายคลิปให้ดูแล้วกันถ่ายคลิปลงปิดคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ไปดูตอนเจ้าของขับเลยแล้วกันนะครับ